สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick และในตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในช่วงอัปเดตหนังสือนะครับผมนะโดย ก่อนหน้านี้เนี่ยเราห่างหายกันไปพักหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการทำวิดีโอนะครับผมนะคือเคยเคยโพสต์ลงทั้งช่องทั้งเพจไปแล้วแหละนะครับผมว่าเข้าสู่โหมดช่วงอ่านหนังสือนะครับผมไม่ได้อ่านหนังสือพวกนี้นะ <laughs> อ่านหนังสือสอบนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเออเริ่มแบบว่าพอจะมีเวลาเจียดมาหา การถ่ายวิดีโอนิดนึงแล้วนะครับผมนะอ่ะก็เลยมาตั้งกล้องถ่ายนะครับผมนะก็คือขอขออนุญาตเข้าสู่โหมดพักบ้างนะผมนะกลับกลับมาจากที่ทำงานมาอ่านหนังสือ เอ่อนอนแล้วก็ตื่นไปทำงานกลับมาจากที่ทำงานก็มาอ่านหนังสือเงี้ยวนมันปวดหัวครับผมนะพักบ้างนะฮะ <laughs> เนาะอ่ะก็จะพามาอัปเดตของนะครับผมนะอย่างที่บอกไปนะครับผมเนาะซึ่งจริงๆกล่องนี้เนี่ยได้มาพักหนึ่งแล้วนะครับผมนะแต่ว่าเพิ่งจะมีโอกาสได้ถ่ายนะครับผมนะคือคนอ่าพอดีมีโอกาสได้แวบไปส่องในดีดยูรินะครับผมนะเห็นแต่ละคนโอ้โพสต์อวดกันใหญ่เลยฉันยังไม่ได้แกะเลย <laughs> เพิ่งจะเพิ่งจะมีโอกาสได้แกะนะครับผมเนาะโอเคมาดูกันนะครับผมนะพอดีถ้าจำไม่ผิดฉันสั่งไปสองนะครับผมของพี่นกนะครับเนาะ ก็ไม่ต้องเดายากนะผมเพราะในเดือนก่อนนะครับมันมีอยู่สองเรื่องเด่นๆแหละยูรินะครับอ่ะมาแกะกันนะครับผม เนาะแกะกันแกะกัน นะครับนะเพิ่งจะมีเวลาได้มาแกะนะครับ <laughs> เออ มา แชวบอ่า นะครับกรีดง่ายๆสบายๆนะครับผม เนาะอ่าเปิดชึบ อืม เรียบร้อยนะครับผม เนาะนี่นะครับผมของที่ซื้อมานะครับ เย่นะอันนี้เห็นนะคือยังไม่แกะก็ก็น่าจะรู้กันแล้วนะผมว่าเรื่องอะไรนะครับ <laughs> แต่ด้านนี้มันค่อนข้างแสดงให้เห็นโคตรชัดเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการแกะก่อนนะครับ ก็ชแวบออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า มา ดูกันนะครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับผม background จะหล่น background จะหล่นน้องอดทนไว้น้องอดทนไว้ <laughs> นะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวขอค่อยๆไล่นะครับผมมาเริ่มกันที่เรื่องนี้นะครับ ชึบ กดโฟกัสก่อนนะครับผมอ่ามาที่กันเรื่องนี้นะครับผมนะ ชิโนะกับเรนนั่นเองนะครับผมเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ บ้านเราสายอ่านยูริบ้านเราน่าจะรอกันเยอะเนาะเพราะแบบเนาะอาจารย์มิโดรินะครับผมนะค่อนข้างเป็นขวัญใจชาวยูริในช่วงพักหลังๆมาเลยนะเพราะเจ้าตัวแบบ คือคือเคยทำโพสต์ไปอ่ะนะคือพอเจ้าตัวกระโดดมาฝั่งยูริปุ๊บโอ้โห คนแบบว่า นะสนใจกันเยอะมากนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นเล่มที่หนึ่งนะครับผมนะสำหรับชิโนะกับเรนนะครับผมแต่ตอนนี้ฝั่งญี่ปุ่น เอ่อเขาประกาศนะครับผมนะเตรียมออกเล่มสี่แล้วนะครับผมนะเจ้าตัวเตรียมออกเล่มสี่แล้วนะครับ เนาะเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมนะภาพหน้าปกหน้าจริงไอ้ภาพหน้าปกจริงๆของเล่มสี่ยังไม่มาเลยนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นของข้างในนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเอาไว้ตอนอ่า ทำเป็นแนะนำเต็มๆของเรื่องนี้เดี่ยวๆนะครับผมนะเดี๋ยวจะมาแกะนั่งดูกันนะครับว่าเอ้ยของข้างในเป็นอะไรยังไงนะครับผมเนาะแต่คิดว่ากว่าจะลงคงแบบซื้อไม่ทันแล้วอ่ะ <laughs> คือคนที่แบบว่าจะมาซื้อที่หลังก็คงซื้อไม่ทันแล้วครับของน่าจะหมดก่อน นะครับผมอ่ามานะครับผมนะเรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ บ้านเรารอกันเยอะมากๆอีกเรื่องหนึ่งเป็น light novel ยูริที่ แบบ คนรอกันเยอะมากๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะ อ่ามิยากิเซนไดนะครับ <laughs> นะครับผมนะความ อ่า ไม่ใช่ความสิสัมพันธ์ลับสัปดาห์ละครั้งช่วงเวลา ห้าพัน เยนของสองเรานั่นเองนะครับผมเนาะเรื่องนี้นะอย่างที่พูดไปนะคนรอกันเยอะนะครับผมนะมีลิขสิทธิ์ในไทยจริงๆมาสักทีนะครับผม เนาะ อ่านี่อันนี้ข้างหลังก็จะเป็นของนะครับผมนะที่ได้จากตัวของเซตนี้นะครับผมเนาะ อ่าแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็พี่นกเขาก็เปิดพีตัวของเอ่อเล่มที่สองแล้วนะครับผมนะก็ใครสนใจก็ไปซื้อได้นะครับผมส่วนฉัน พูดตามตรงนะ เล่มสองขอขอบายนะผมนะขอบายเซตพิเศษรอเล่มธรรมดา <laughs> นะพอดีอะคริลิกไม่ค่อยโดนใจสักเท่าไหร่นะครับผมนะขออนุญาตบายนะครับผมไม่ไม่เหมือนกับอันเล่มเนี้ยเล่มแรกนี่คือยอมรับว่าเอออยากได้เห็นอะคริลิกแล้วอยากเราอยากได้นะครับผม อืมเนาะอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ของพี่นกหลักๆก็เท่านี้เนาะสองเรื่องนะครับผมนะที่ซื้อมานะผม เนาะเป็นสองเรื่องที่แบบว่าโอ้ค่อนข้างเด่นๆแหละมายอมรับเลยว่าเดือนก่อนนี่คือยูริพี่นกก็ถือว่าเดือดนะครับผมนะสองเรื่องนี้มานี่คือเดือดเลยนะครับ อ่ะมาอันนี้ของอย่างอื่นที่ไม่ใช่ของพี่นกแล้วนะครับผมนะพอดีไปซื้อมาเพิ่มนะครับผมเนาะอาจจะมีไม่ใช่ยูริมาปนบ้างนะครับ <laughs> อ่ะมากันที่เรื่องนี้นะครับผมนี่นะครับผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้อ่านกันแล้วนะครับผมนะร้อยเรียงรักไปกับเธอนั่นเองนะผมนะเล่มสุดท้ายนะครับผมเล่มที่หก นะครับผม เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ สำหรับฉันนะแอบซื้อลำบากนิดนึง ซื้อลำบากตรงที่ของมันมาช้ากว่าเรื่องอื่นคือคือคือตอนที่เซนจูเขาประกาศว่าจะขายเรื่องเนี้ย ไอ้เรื่องที่เหลือนะมันมาหมดแล้วเว้ยยกเว้นเรื่องนี้เรื่องเดียว <laughs> เออก็เลยกลายเป็นว่าเออฉันต้องรอเก้อไปอีกนะกว่ามันจะลงหน้าร้านที่ฉันซื้อประจำนะครับผมนะเนี่ยเพิ่งจะได้ซื้อตอนนี้นะครับผมเนาะแล้วก็เอ่อเท่าที่รู้นะคือเหมือนกับว่า นะพี่เซนเขาแอบเอาไปขายงานหนังสือก่อนหน้านี้นิดนึงนะครับผมนะเลยทำให้แบบว่าคนที่ไปงานเนี่ยเออได้พบเจอกับเรื่องนี้ก่อนนะครับผมมาก่อนรอบทั่วไปที่แบบว่าจะขายทั่วประเทศนะครับผม อืม นะครับผมนะเล่มที่หกก็เล่มที่หกเนี่ยเล่มจะค่อนข้างหนาหน่อยนะครับผมนะไม่หนาหน่อยและถ้า อ่าจะค่อนข้างหนาหน่อยถ้าเทียบกับตัวของห้าเล่มก่อนหน้านี้นะครับผมนะเพราะเพราะว่าเนาะมันเป็นเล่มส่งท้ายอะครับผมนะบางทีจำนวนตอนมันอาจจะ เอ่อวาดเยอะเกินมาหน่อยนึง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคนคิดว่าคนน่าจะชอบกันนะครับผมนะมีเนื้อหาให้ตามกันเยอะขึ้นนะครับผม เนาะอ่ามีเขาคำปงคำโปยอะไรต่างๆนะครับผมนะ มาให้อ่านกันนะครับผมเนาะประมาณนี้คิดอยู่นะครับว่าเออจะมีพูดคุยหลังอ่านอีกทีนึงหรือเปล่านะครับผมนะก็กะว่าจะอ่านใหม่ตั้งแต่ต้นอยู่นะครับผม เนาะก็ไม่แน่นะผมนะอันนี้อันนี้ก้ำกึ่งนะอันนี้ก้ำกึ่งนะเรื่องนี้นะครับผมนะเดี๋ยวดูก่อนนะครับผมว่าแบบเออถ้าอ่านใหม่แบบจบ รวดเดียวปุ๊บเรามาแนะนำใหม่ดีไหมอะไรเงี้ยนะแนะนำแบบเนื้อหาแบบว่าพูดรวมๆตั้งแต่หนึ่งถึงหกนะครับ <laughs> คิดดูก่อนคิดดูก่อนนะครับผมเอามานะครับผมนะต่อมานะอันนี้ก็อ่ะหลังจากนี้จะไม่ใช่ยูริแล้วเนาะ อ่ะก็นะคำอธิษฐานในวันที่จากลาฟรีเรนนะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฉันชื่นชอบมากๆนะผมเป็นแนวแฟนตาซีที่ฉันชื่นชอบมากๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเนาะตามมาตั้งแต่มัน แอล ซี ใหม่ๆนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้มันเล่มเล่มสิบสี่มันชนมันชนฝั่งนั้นแล้วมั้งเออถ้าจำไม่ผิดเนาะ นะครับผมเนาะรู้สึกว่าฝั่งนั้นเขาน่าจะตันที่เล่มสิบสี่แหละนะสิบสี่มันก็สิบห้านะเหมือนเหมือนผ่านๆตามั้งเหมือนสิบห้านะไม่ชัวร์เหมือนกันนะผมแต่คิดว่าแบบไม่ห่างกันมากนะผมว่าสยามเขาค่อนข้างเร่งเรื่องนี้ออกมาเร็วมากๆนะครับผมแถมอนิเมะก็จะมาอีกนะครับ <laughs> นะซีซั่นใหม่นะครับผมเนาะเล่มที่สิบสี่นะครับผมเนาะอันนี้ฉันไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อที่มัน ติดกับนิยายแถมมาคือพอดีครั้งนี้แปดก็คือรอบรอบก่อนอะรอบรอบเล่มเล่มสิบสองมั้งมันมีตัวของฉบับนิยายมาลงมาลงหน้าร้านที่ฉันซื้อประจำอะแต่ว่าคราวนี้ไม่มีก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ <laughs> ขี้เกียจสั่งช่วงหลังมาเริ่มขี้เกียจสั่งแล้วนะครับผมนะอยากซื้อแบบหน้าร้านทีเดียวให้มันจบๆไปนะครับผม เนาะอ่านี่เป็นด้านหลังนะครับผมเนาะก็ราคาก็โดดเนาะ ถ้าจำไม่ผิดตอนเล่มตั้งแต่เล่มหนึ่งมันประมาณ เก้าสิบเนาะอืมตอนนี้หนึ่งร้อยสิบบาทแล้วนะผมนะเพิ่มมาประมาณยี่สิบบาทนะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้แพงมากนะถ้าถ้าถ้าเทียบแบบว่าแนวที่แบบว่ามันไม่ได้แมสนะ <laughs> นะแนวแมสที่ส่วนมากมันจะขาย ค่อนข้างถูก ประมาณหนึ่งนะครับผม เนาะอ่ะมาเรื่องสุดท้ายนะครับผมนะที่จะมาอัปเดตเข้าคลังนะครับผมในครั้งนี้ครับยอดนักสืบแห่งฟูโตะนะครับผม <laughs> นะดับเบิลนะครับผมนะก็อย่างที่เคยบอกไปแบบทุกทีนะครับผมนะคุณชอบดูดับเบิลนะผมนะตอนนี้ดับเบิลนะฉายที่ช่องพี่เด็กแล้วนะผมนะพี่เด็กทยอยเอาลงมาให้ดูกันแล้วนะครับผมนะตอนนี้ อาจจะไม่ผิดประมาณตอน ตอนไหนเนาะตอนแปดมั้งตอนนี้น่าจะถึงตอนที่แปดนะครับผม นะ ก็นะสำหรับมังงะแปลไทยก็มาถึงเล่มที่สิบสี่แล้วนะครับผมและก็ หลังจากที่ฉันซื้อไปได้พักหนึ่ง นะ ก็รู้สึกว่าพี่เด็กก็ก็จะประกาศเล่มสิบห้ามาเลยนะผมนะ เปิดพีเล่มสิบห้ามาเลยนะครับผมนะถือว่าออกเร็วนะครั้งนี้นะครับผมนะ นะเรียกได้ว่าแบบเอามาโกยอ่ะเออก็คือแบบว่าเอ้ยไหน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 ๆก็รีรันตัวของฉบับซีรีส์แล้วอะไรเงี้ยนะมังงะก็เอามาซะหน่อยนึงเร่งมาออกมาซะหน่อยนึงนะครับผมอาจจะอย่างนั้นก็ได้นะครับผม เนาะก็ห่างจากญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะสำหรับตัวของดับเบิลนะคือจำไม่ได้แล้วว่าญี่ปุ่นถึงเล่มไหนแต่รู้สึกว่าออกไปไกลมากกว่านี้ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับการอัปเดตคลังดองในครั้งนี้นะครับผมนะมันมาแค่ห้าเล่มนะแต่ละมูลค่าก็แอบสูงอยู่ <laughs> แต่มันสูงเพราะสอง สองเรื่องนี้นะครับผมนะแต่ถ้ามาสามเรื่องนี้เออมันยังแบบว่าประมาณแบบว่าหลักหลักไม่เกินแบงค์ม่วงนะครับผม <laughs> นะครับผมนะอ่ะก็อ่า วิดีโอแนะนำนะผมสองเรื่องนี้เดี๋ยวเอาไว้หลังจากอ่าไว้หลังจากสอบเสร็จนะครับผมเดี๋ยวจะมาทำนะผมจริงๆยังมีเรื่องหนึ่งค้างไว้อยู่อะนะเรื่องคุณเอ่อคุณเจ้าของห้องเช่านะครับผมอันนั้นก็ยังไม่ได้แกะเลย <laughs> นะครับผมเอาไว้เดี๋ยวสอบเสร็จเรียบร้อยเคลียร์แล้วเดี๋ยวจะมานั่งไล่อ่านแล้วก็มาแนะนำนะผมนะแกะของข้างในให้ดูกันนะครับผมนะส่วนเรื่องนี้เอ่อไม่สัญญาชัวร์ๆนะครับผม <laughs> นะไม่สัญญาชัวร์ๆว่าจะแนะนำใหม่หรือเปล่านะครับผมนะก็คือแบบว่าเกริ่นเอาไว้ก่อนนะผมว่าแบบเออมีแววมีแววอาจจะนะถ้าตอนนั้นแบบนึกคึกนะครับผมนะก็อาจจะเอามาแนะนำใหม่อย่างที่พูดไป <laughs> นะครับผมเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะผมนะขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะที่เข้ามารับชมในการอัปเดตคลังดองของช่องเราในครั้งนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปฮะ มาที่ว่าแน่ยอมแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเย้